เสียงโหดร้ายมาก แล้วค่าใช้จ่ายมันต้องยังไงบ้างครับ
ค่าใช้จ่ายก็พอสมควรอยู่ครับ
อ่า
สนามหนึ่งอ่ารวมเฉพาะค่าสมัครก็ประมาณสองถึงสามล้าน
อ่าไปแล้วครับสีเหลืองครับ มี ซี พี เอฟ ด้วยนะครับ True Vision ของไทยครับ ซี พี ครับ ใน Luxman Thailand ครับ พาทุกท่านมาที่สนามเซปัง International Circuit ประเทศมาเลเซียครับวันนี้เราจะมาชมการแข่งขัน Lamborghini Super Trofeo Asia สองพันยี่สิบสาม ซึ่งในครั้งนี้ครับมีสื่อไทยมา สอง ท่านนะครับนั่นคือป๋าแมนจาก Luxman Thailand แล้วก็พี่ต้นคาซ่าไทยแลนด์ครับสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ครับก็จัดขึ้นเพื่อให้ลูกค้าที่เป็นแฟน Lamborghini อยู่แล้วนะครับมีโอกาสได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับการแข่งขันนะฮะรถยนต์ระดับ จี ที สาม นะครับโดยทางบริษัทนะครับก็จะจัดเตรียมรถนะครับช่างยางน้ำมันนะครับและกิจกรรมต่างๆเอาไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยครับเพียงลูกค้าจ่ายสตางค์นะครับแล้วก็มาลงสมัครแข่งขันกันได้เลยครับเอาละครับตอนนี้เราพร้อมแล้วพี่ต้น
ครับสวัสดีครับ
วันนี้กะเหรี่ยงไทยมาสองคน
<laughs>
ใส่เสื้อกั๊กอะไรเนี่ย
เหลือเหลือสองคนโอ้โห สดมาก
ใส่เสื้อกั๊กอะไรเนี่ย นี่คือเสื้อ
ผมผมว่าเขาให้เราไป
เสื้อวิเศษนะ
เราไปโบก
ไปบอกธง
ครับ
ไอ้นี่เสื้อวิเศษอ่าไปไหนก็ได้ในสนามนี้นะครับตอนนี้เราก็เดินลงมาด้านล่างนะฮะ ซึ่งก็นักข่าวมากันถ้า
เรากลายเป็น
ไม่เยอะนะ
ผมไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่เยอะ
นี่ประมาณเจ็ดแปดคนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วมีอินเดียตกเครื่องด้วย
เอาเครื่องเลย
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็พาพวกเรานะครับมาการาจทัวร์ก่อนนะครับเริ่มจากการอธิบายนะครับว่ายางของรถแข่งนี่นะครับที่ใช้ในสนามนี้ครับก็จะมียางเป็นแบบ slick นะครับแล้วก็แบบมีดอกนะครับที่ใช้สำหรับตอนฝนตกครับมีหลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมจะต้องนำยางมาตากแดดแบบนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่เขาก็อธิบายนะครับว่าการตากแดดแบบนี้ก็เหมือนกับการอุ่นยางในเมืองหนาวครับจะมีอุปกรณ์ที่เอาไว้หุ้มยางนะครับทำให้อุ่นนะครับเมืองมาเลเซียเป็นเมืองร้อนครับก็ตากแดดไว้เลยสบายนะครับไม่ต้องมีเครื่องอุ่นนะฮะซึ่งใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงนะครับก็สามารถนำไปใช้ทำการแข่งขันได้เลยครับและสำหรับสปอนเซอร์ยางในงานนี้นะครับก็จะเป็นยี่ห้อฮันก๊กนั่นเองครับและสำหรับยาง slick นะครับเมื่อวิ่งวิ่งไปนะครับก็จะมีความร้อนนะครับเมื่อมีความร้อนนะครับมันก็จะเก็บเอาเศษยางนะครับบน track จากรถคันอื่นนะฮะเข้ามาในล้อของตัวเองเนี่ยซึ่งเมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับจะทำให้การยึดเกาะถนนนะฮะของรถเนี่ยก็ทำให้ไม่ดีครับเจ้าหน้าที่นะครับก็จะมีการนำเอาเกรียงนะครับมาขูดเจ้ายางที่ไม่พึงประสงค์นี้นะครับออกไปตลอดเวลาด้วยครับ สำหรับเรื่องการเติมน้ำมันครับก็จะเหมือนกับฟอร์มูล่าวันนะที่สามารถกดถังตรงนี้นะเข้าไปในช่องนะครับน้ำมันก็จะสามารถไหลลงไปได้อย่างรวดเร็วครับซึ่งในการเติมครั้งหนึ่งนะครับรถก็สามารถวิ่งได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ครับก็จะอยู่เพียงแค่ห้าสิบนาทีเท่านั้นครับจากนั้นนะครับเขาก็ให้มาชม locker room นะครับที่เป็นที่เปลี่ยนชุดนะครับของนักแข่งต่างๆนะครับ
เออครับ
ไทยครับ คนไทยมีสามคนนะพี่ต้น
คนไทยสามคน ตรงนี้นะครับ
<laughs> นี่
มีโลโก้ติดด้วย
นะ สามคนครับ รวมทั้งห้องถัดไปนะครับก็จะเป็นห้องนวดครับสำหรับนักแข่งโดยเฉพาะครับนักข่าวเข้าไม่ได้นะครับ สำหรับการแข่งขัน Lamborghini Super Trofeo Asia สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้นะครับก็จะเริ่มจากสนามที่เซปังนี้เป็นสนามแรกนะครับ ถัดจากนั้นนะครับก็จะไปแข่งขันกันที่ออสเตรเลียครับในสนามที่สองครับและสนามที่สาม ไปแข่งกันที่ Fuji International Speedway ที่ญี่ปุ่นนะฮะ สนามที่สี่ก็จะเป็นสนาม Everland Speedway ครับที่ เกาหลีใต้ครับ และสนามที่ห้าจะไปแข่งกันที่เซี่ยงไฮ้ International Circuit นะครับประเทศจีนครับ และแน่นอนครับ สนาม final นะครับจะไปแข่งกันที่อิตาลีครับ ซึ่งจะเป็นการรวมนะฮะแชมป์ ของแต่ละภาคนะครับ ตั้งแต่อเมริกายุโรปแล้วก็เอเชียมาแข่งกันที่อิตาลีนั่นเองครับ มาถึงตรงนี้ครับมีหลายคนถามครับว่ารถแข่งสมัยนี้นะครับมีแอร์ไหมนะครับซึ่งก็ทางเจ้าหน้าที่ฮะก็ได้ชี้ตำแหน่งนะครับว่าแอร์จะเป็นแอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งจะมีความเบานะครับซึ่งแอร์จะไม่ได้เป่า เต็มที่ในรถไม่ใช่นะครับ จะเป็นท่อนะฮะที่จะต่อไปยังหมวกกันน็อกของนักแข่งนะครับที่จะให้ความเย็นเฉพาะ ในหมวกกันน็อกเท่านั้นครับ นี่เป็นบรรยากาศของการเตรียมรถ นะฮะ นี่คือ Lamborghini Huracan Super Trofeo Evo สอง นะครับนี่รถจริงครับ โอ้โหบรรยากาศครับ มีที่ปัดน้ำฝนด้วยนะฮะ สุดๆครับ รถมันจะพุ่งมาโอ้โหดูยางครับดูยาง
ครับ ตอนนี้อยู่
ดูยาง ฝนตกแต่แดดออกนะฮะ <laughs> โอ้โห ดูครับ นี่รถแข่งครับ สีแสดนี่ โอ้โห
ทั้งหมดนี่ยี่สิบคันนะฮะป๋า
สะใจสะใจยี่สิบ คันฮะ
ยี่สิบคันนะ
มีทั้งหมด เอ่อ กี่ กี่สนามฮะ หกสนามหกสนาม
เอ่อน่าจะหกหกสนามครับผม
หกประเทศนะครับ
ครับ
นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่เซปังนะฮะ ประเทศมาเลเซียครับ
คือสนามแรก
เซปังเซอร์กิตครับ
ปีนี้นะครับ
ฮะ นี่ครับ บรรยากาศฮะ วันแรกครับ So today is qualify today or what? On the race. โอเค วันนี้เป็นวันแข่งวันแรกเลยนะครับ นะครับ เมื่อวานเป็น qualify ไปแล้วนะครับ ตอนนี้คือการแข่งขันจริงนะฮะ มีสองวันครับ วันนี้กับพรุ่งนี้นะครับ นี่นะ ดูบรรยากาศครับ นักแข่งครับ ภายในก็เป็นรถแข่งเลยนะฮะ นี่นะครับ สปอยเลอร์ครับ สปอยเลอร์ปรับได้ด้วยนะฮะ ดูภายในครับ ภายใน พวงมาลัยฮะ นี่ครับ เสียง เสียงสดสด เสียงสดสดครับ โอ้โห โหดร้ายมาก เสียงโหดร้ายมาก โอ้โห เราต้องขึ้นมาแล้ว นี่นะครับ ออกแล้วครับ ออกแล้ว เสียงโหดสุดๆ ไปแล้วครับ สีเหลืองครับ โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้ว ให้วิ่งก่อนนะครับ สักหนึ่งถึงสองรอบนะครับ แล้วก็จะมาหยุดที่ grid start นะครับ ตามตำแหน่ง qualify นะครับในวันแรก ใครได้เวลาดีที่สุดนะครับ ก็จะอยู่แถวหน้านะครับ ซึ่งนี่ก็เดินกันมาที่ grid start นะครับ เราจะมากันที่ grid start ครับ นี่ครับ รถ safety car ครับ เป็น Urus S นะครับ รุ่นล่าสุดนะครับ สีแดงเลยนะฮะ เป็นรถนำนะครับ นี่ Urus S ครบรอบ หกสิบ ปีนะครับ นี่ อันนี้เป็นน่าจะเป็นคัน qualify นะครับ ที่ได้ที่หนึ่งนะครับ อันนี้มีการเปลี่ยนยาง wet ครับ เปลี่ยนยาง wet wet tire ฮะ เปลี่ยนยางตรงนี้เลยนะฮะ เปลี่ยนยางนี้นี่ยกเลยครับ นะครับ ฝนก็ตกนะฮะ ฝนตกครับ แล้วดูยางครับ ยางเปลี่ยนยาง โอ้โห นี่ไฟไม่เหมือนฮะ ไฟหน้าไม่เหมือนครับ นี่ไฟท้ายก็ไม่เหมือน ไฟท้ายจะต่างจากรุ่น เอส ที โอ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ grid start นะครับ ดูความโหดฮะ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ลายใหญ่ครับ รถทั้งหมด ยี่สิบ คันครับ และนี่คือสนามเราอยู่กันที่สนามเซปังเซอร์กิตครับ กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียครับ นี่มี ซี พี เอฟ ด้วยนะครับ True Vision ของไทยครับ ซี พี ครับ สุทธิลักษณ์ครับคุณ มีจากประเทศไทยด้วยนะครับ เออที่รักครับ เปลี่ยนยางตรงนี้เลยนะฮะ จาก True Vision ครับ นี่ธงไทยเลยฮะธงไทย โอ้โหบรรยากาศครับฝนลงแล้วฮะ ฝนลงแล้ว นี่ กดสตาร์ท โอ้โหบรรยากาศ คนไทยเหมือนกันครับประเทศไทยเหมือนกัน นะฮะเดี๋ยวลองตามไปดูครับ จากประเทศไทยครับ จาก Renazzo Motor ด้วยนะครับ
ไทยแลนด์นะครับ
อ่า
เชียร์ทีมไทยกัน
เชียร์ทีมไทย
เชียร์วิชั่น
อ่าเนี่ย Renazzo ด้วย
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราอยู่แถวนี้ดีกว่า
<laughs> แต่ก็ได้ตำแหน่งดีนะ
อ่าแต่ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ เขาเรียกว่าลูกค้า Lambo สามารถมาขับได้
ได้
นะ
นะ
โอ้โห เห็นแล้วตื่นเต้นคือมันมันเป็นรถแข่งที่แบบ มันมันคือ เอส ที โอ ที่แบบแม่ง
โหด
โหดเลยอะ
ดิบ
เอส ที โอ ว่าโหด ไอ้นี่คือคนละเรื่องเลย
ได้ อ่า
มันคือรถแข่งแบบ น้องๆ Formula One อะไรอย่างเงี้ยนะมีเปลี่ยนยางมีอะไรที่แบบชัดเจน
ได้ อ่าเปลี่ยนกันตรงนี้เลยนะ
<laughs> เนี่ยข้างหลังเนี่ย
ฝนตกนี่เปลี่ยนยางเวทเลยนะเวทพายเลยนะ
นี่ฝนฝนไปปล่อยฝนไปปล่อยมานะฮะ ก็คือเป็น
Super Trofeo Evo ทู
คลาส อ่า อี โว ทู นะฮะ
อ่านะครับ
เนี่ยเนี่ยคันนี้คันนี้
นี่นี่นี่ นะครับ
ก็เชียร์ทีมไทย
อ่า
โอ้ยรู้สึกตื่นเต้นตอนแรกตอนแรกเนี่ยไม่ได้ตื่นเต้นมาก
อ่า
พอเขาสตาร์ทเครื่องเท่านั้นแหละ
โอ้โหอย่างกับฟ้าผ่า
ผมตกใจเลยนะ ว่ามันคนละเรื่องกับที่เราได้ยินเสียงแลมโบปกติ
ใช่ อ่า อ่า
คือแม่งรถแข่งแบบโหดๆเลยอะ
ตอนนี้ก็ฝนตก
โหดจริง ฝนตกด้วยมันมันมัน
<laughs> เปียกนะ เริ่มเปียก
โอ้โห เริ่มร้อนแล้วเครื่องเริ่มร้อนตอนนี้
อ่า
นะฮะเดี๋ยวไปดูกันต่อ
เราไปดูกันครับโอเคครับ
ครับผม
โอ้ตอนนี้ครับการแข่งขันต้องชะงักนะครับเพราะว่าฝนตกหนักครับตอนนี้ เรางี้เปียกหมดเลยพี่ต้น
นั่งหลบฝนอยู่ครับ
โอ้ ถ้าถ้าเมื่อกี้ไม่มาหลบเร็วกว่านี้นะเปียกทั้งตัวนะ
เปียกครับตอนนี้ก็
ตอนนี้ก็
เหนียวแล้วครับ
เหนียวแล้วอะนะครับอากาศแบบนี้ด้วย
เหนียวแล้วครับ อากาศนี่ไม่น่าจะขับได้นะครับ
เออ
ตอนแรกเหมือนปล่อยๆแล้วเหมือนเขาจะขับกลับมาเปลี่ยนยาง
ใช่ตอนแรกบางบางคันไม่เปลี่ยนไง
ตอนนี้ยาง ไม่ไม่น่าไหว
บางคันยังใช้ยาง slick อยู่
ตอนนี้ต้องเปลี่ยนยางแล้วครับ
อันนี้เปลี่ยนแน่นอน wet tire แน่นอนครับ เนี่ยเอายาง slick ออกนะเนี่ย นะฮะ ถอดออกหมดนะครับ ไม่งั้นจะ ลื่นปื๊ดเลยนะครับ ครับตอนนี้เราขึ้นมานั่งบนรถแล้ว
ครับ หลบฝนครับ
หลบฝนแล้วก็ร้อนด้วยนะ ฝนตกนะโคตรร้อนเลยเออ
ร้อน เหนียว ตัวเหนียวมาก
ตัวนี่เปียกทั้งตัวแล้ว
ฮะ
เออเดี๋ยวเราจะไปไหนกันพี่ต้น
เขาบอกว่าจะไปดูรอบสนามด้านนอกใช่ไหมฮะ
ไปถ่าย
ไปถ่ายนะครับ
ต่างๆรอบสนามซึ่งคนอื่นไม่ได้ถ่ายนะ
หามุมต่างๆครับ
ต้องใส่เสื้อกั๊ก
ต้องเลย ไม่ผมรู้แล้วว่าทำไมเขาให้ใส่เสื้อนี้เขาจะได้ตามตัวถูกว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย
จะได้เห็นง่ายๆนะครับแล้วก็เราก็มีเพื่อนนักข่าวนะครับ
ครับ
จากข้างหลังนะครับน่าจะเป็นจากที่ไหนเกาหลีป่ะอ่า
อ่า เกาหลีเกาหลีนะ ฮะ
นะ มีเพื่อนนักข่าวด้วยนะครับคันนี้สี่คน
ครับ ก็มีสองคันตอนนี้
อ่า
เราเขาพามาอยู่
ตอนนี้เราลงเงินมาจากรถแล้วนะฮะฝนหยุดตกแล้วนะครับ เราก็จะมาดูรถที่รอบแรกเลยนะฮะกำลังวิ่งมานะครับ
ครับ
ฝูงเลย
รอบแรกเลยแล้วเนี่ย
อ่ามีรถ
รถ safety car
safety car นำ เป็นอูรุส
อูรุสด้วยเอ๊
นี่ ต้นมีแล้วนะแต่ไม่ใช่เปอร์ฟอร์มันเต้
ฮ่า อุ้ยขับดีขับดีธรรมดา
<laughs> ธรรมดา
นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
ธรรมดาก็เหลือเฟือแล้วนะครับ นี่มาแล้ว
มาแล้วครับ
อูรุสครับอูรุสสีแดงเลยนะ ยังเป็นรอบ warm อยู่นะ
เดี๋ยวมันต้อง warm กันใหม่
วอร์มใหม่
ฝนตกไปครับ
ใช่ โอ้โห พอได้พอได้ rolling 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 shot
ตอนนี้อยู่กับป๋านะครับ
อ่า
ซึ่งเขา วี ไอ พี มากนะป๋า
อ่า
เขานั่งรถเอารถตู้พาเราไปตามจุดต่างๆ
ใช่
ของสนามนะครับ
ฮะ
ตามมุมนะฮะ
นี่
นะฮะ
เห็นกันแบบ ringside เลยเหมือนดูมวย
ใช่ก็คือ
ringside
เขาหามุมที่ดีนะฮะเนี่ยเนี่ยเขาก็จะขับรถพาเราไปมีรถตู้สามคัน
อ่า รถตู้สามคันเวลไฟ
เราสองคนนะฮะเวลไฟ
อ่า
มีแค่นี้จริงๆ
ใช่
นะฮะ ก็หาตามจุดต่างๆเมื่อกี้ได้ได้มุมแบบหมุนมาหาเราเลยโอ้โห
อ่า โอ้โห วูบอ่ะ
โอ้
อย่างวูบอ่ะ
เฮ้ยมันจะมาถึงเราไหมเออ
โอ้โห เสียวเลยอ่ะ
ผมเห็นมันในกล้องนี่มองแม่ง slow motion มาหาผมเลย
เออ
ผมรู้ว่าแม่งหลุดแน่เพราะแม่งขืนเข้ามา
เออ
เออไอ้โคตร
สามเข้าพร้อมกันสามคันเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ครับ ครับ
เออ
หนุก
โคตรเสียวอ่ะ
วันนี้
ตอนนี้ก็มาถึงรอบสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะรู้นะครับ จะได้แชมป์ในสนามนี้ครับ ของหมักโรคโบกแล้วนะครับ ถือว่าเป็นรอบสุดท้ายครับ ครับรถมาแล้วครับแชมป์ นะฮะ ธงกระโบกนะฮะ มาแล้ว อันดับหนึ่งสองสามนะครับ อันดับหนึ่งสองสาม เอ๊ เดี๋ยวครับเดี๋ยว นี่นะครับ นี่นะครับ
กลับมาแล้ว
มีไทยด้วยครับไทย
ไทยที่อะไรพี่
ไม่รู้ที่ไหนที่เท่าไหร่ไม่รู้ นี่ครับบรรยากาศครับ ออกแลนด์ออกแลนด์ ที่สองในออกแลนด์ เป็นเป็น วัยรุ่นวัยรุ่น เอ้นักแข่งวัยรุ่นเด็กมากนะครับ ก็น่าจะนะเป็นดาวรุ่งดาวรุ่ง
โอ้ไม่ข้ามยี่สิบอ่ะ
เออ เป็นดาวรุ่งนะครับ นี่ครับบรรยากาศครับบรรยากาศ
ถ้าเรามาขับนี่คงแก่มากแล้วนะ
โอ้โห นะครับ นี่ครับการดึงดึงถุงมือฮะดึงถุงมือ
นี่จากใครครับเนี่ย
อันนี้ไม่ทราบฮะ
ไทยไม่รู้
ต้องดึงถุงมือนะครับ อ๋อ เดี๋ยวจะมีการมอบถ้วยนะฮะอยู่ด้านบนนะครับ ครับนี่แชมป์ครับแชมป์ แชมป์ครับน่าจะขับด้วยกันนะพี่ต้น
ใช่ขับสองคน
ขับสองคนนะครับ ฮ่องกงเปล่า
หมายเลขยี่สิบเอ็ด
น่าจะ
โปรแอม
อ่าโปรแอมอ่าโปรแอมโปรแอม
ที่กระจกก็เขียนโปรแอม อัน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 ไหนสูงกันครับ
โปรแอม โปรฮะโปร
โปร
โปรสูงสุด
สูงสุด
Pro-Am ก็จะมี amateur กับโปร ก็คือเหมือนสอนกันได้อ่า นี่ นี่เป็นโปร โอ้เด็กเมื่อกี้โปรเลยนะ
โปรเลยเนาะ
อ่าจากออกแลนด์นะครับ
Another round of applause to all the winners.
เอาครับตอนนี้เรามาพบกับนะครับนักแข่งนะฮะถึงจะเป็นสมัครเล่นใช่ไหม
สมัครเล่นครับ สมัครเล่น
แต่ก็เป็นคน
เป็นคนชอบรถ
แรกๆเลยนะที่
น่าจะเป็นคนรุ่นแรก ๆ ที่มาแข่ง
แข่งซูเปอร์โทรเฟโอ
ในลักษณะแบบนี้ อ่า ในรายการจีทีสาม
ปีอะไร
ครับ น่าจะปี สองพันสิบแปด สิบเก้า ครับ
อ๋อสองพันสิบแปดสิบเก้านะฮะซึ่งเป็นโปรแกรมที่เรียกว่า
สิบแปดสิบเก้าใช่
Lamborghini จัดขึ้น
ใช่ครับ
นะฮะเป็นไงพี่เทพเล่าหน่อย
มีมีตั้งแต่พวกคนขับเก่ง ๆ ที่ขับเป็นอาชีพ
ฮะ
ตลอดจน อ่า นักขับมือสมัครเล่น
ครับ
อะไรประมาณนั้นนะครับอืม
อ๋อ แล้วพี่เทพเอ่อยังไง
ก็มาแข่งจอยในลักษณะของการ
ต้อง
อ่า เป็นนักแข่งสมัครเล่นครับ
ฮะ
เป็นสมัครเล่น
แล้วมันมันต้องเริ่มยังไงบ้าง
เริ่มยังไง หมายถึงว่าก็ต้องทำร่างกายให้พร้อม ร่างกายให้แข็งแรงเพราะว่า
ทำร่างกายแข็งแรง
อ่า ระยะ อ่า ในการแข่งขันค่อนข้างนาน แล้วก็ความเร็วที่ใช้ค่อนข้างสูงครับ
ฮะ
ด้วย performance รถ
อ๋อ
ตัวรถเอง
ฮะ
ซึ่งค่อนข้างเร็วอะครับ
อ๋อแล้วเขามี
ครับผม
training ไหม
เอ่อ ไม่มีครับ ไม่มี training แต่ก็ใช้เวลาในการ
ไม่มี
qualify ตลอดจน จนประสบการณ์ของนักแข่งที่มาสมัครเองด้วยอะครับ
อา
ครับผม
อ๋อ แล้วค่าใช้จ่ายมันต้องยังไงบ้างครับ?
ค่าใช้จ่ายก็พอสมควรอยู่ครับ
อา
สนามหนึ่งอ่ารวมเฉพาะค่าสมัครก็ประมาณ สองถึงสาม ล้าน
อ๋อ
ครับผม
แล้วก็ต้องซื้อรถไหม?
ไม่จำเป็นครับ มีตั้งแต่ซื้อรถเองหรือเช่าเป็น
อา
race ๆก็ได้ครับ ทางทางโรงงานมีให้รถเช่าเป็น
อ๋อ
seat อะครับ
อ๋อ
ก็คือแข่งเป็นสนามสนาม
อา
ก็แล้วแต่เงื่อนไขตกลงว่าจะแชร์กับคนอีกคนหนึ่งไหมเพราะต้องแข่งสองคน
อ๋อๆ อาสองคนก็ได้
ครับ สนามหนึ่งก็ประมาณ สามถึงสี่ ล้านบาทอะครับ
อา
รวมค่า mechanic รวมค่ายาง รวมค่าใช้จ่ายอื่นๆ
ครับ
ครับผม ในสมัยที่ผมคิด
ก็ตกปีเท่าไร ตกปีหนึ่ง
ตกปีหนึ่งก็หกสนามอะครับก็คูณเข้าไป
หกสนาม
แต่บางท่านเขาก็ไม่ได้แข่งทุกสนาม
ครับ
ก็คือสะดวกได้ด้วยครับ
อ๋อได้ด้วย อา
สะดวกสนามไหนก็ไปสนามนั้น
ครับ
ครับผม ไม่สะดวกก็ไม่ต้องไป
อ๋อ
แต่ค่าสมัครต้องจ่าย
อ้าว เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ ครับ ซึ่งพี่เทพแข่งถึง สอง ปี
แข่งอยู่สองปีครับ
อา
พออายุเริ่มเยอะขึ้นแล้วก็มีภาระทางครอบครัวก็ก็เลิกแข่งไป
ใช่ ครับ
ครับผม
อ๋อ แล้วก็ได้ ได้มาชมเมื่อวาน
ใช่ครับ ได้มาชมเมื่อวานปัจจุบันก็มีมีน้องโยภาสลิศซึ่งเป็นอาจารย์ขับรถผมสมัยก่อนเขาก็มามาขับรุ่นนี้กับน้องใหม่
ครับ อ๋อ ครับ
ครับผม
อ๋อ เจ็ด ถึง สาม คันเลยนะ
เมื่อวานอ่าใช่ครับเมื่อวานมีสามคันครับ
เมื่อวานเนี่ยมีสามคันเลยนะ คนไทย
เป็นของคนไทย แล้วก็มีพี่บ๊อบบี้
ครับ
พี่บ๊อบบี้ก็ลงมาแข่งด้วย
อา ครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งซึ่งซึ่งไม่ได้สนิทแต่รู้ว่าเป็นคนไทยอะครับ
อา
ครับผม
โอเคครับ แล้วตอนนี้พี่เทพยังใช้ Lamborghini อยู่
ใช้ Lamborghini อยู่ครับ
มีอยู่กี่คันครับตอนนี้
มีอยู่สี่คันครับ
สี่ คัน <chuckles> ตั้งแต่รุ่นอะไรบ้าง
<laughs> มี เอส พี เจ
เอส วี เจ
แล้วก็มีตัว ห้าสิบ ปี
ห้าสิบปี
แล้วก็มีตัว เอส ที โอ
เอส ที โอ
ครับ แล้วก็มี จี ดี สาม ครับ
จี ที สาม
ใช่
อ๋อ โอ้โฮ จี สาม นี่รถแข่ง
รถแข่งครับ
ที่ซื้อไว้
ใช่ครับ ที่ซื้อไว้
อาตอนนั้นซื้อคันเท่าไร จีทีสามรถแข่ง
เอ่อ ณตอนนั้นเจ็ดถึงสิบ ล้านนะครับ
อา
อ่า ซื้อไว้สำหรับแข่งรถครับผม
อ๋อ อันนี้ก็เก็บไว้
เก็บไว้เป็นที่ระลึกในชีวิต
อาเป็นที่ระลึกแล้ว อา วิ่งถนนไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ครับสำหรับสนามเท่านั้น
อาแต่เอ๊ยแต่วิ่งสนามเท่านั้น
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค
ด้วยด้วยระบบช่วงล่าง ระบบเกียร์ ตลอดจนอุปกรณ์ภายใน
อา
มันไม่เหมาะแล้วก็ไม่ปลอดภัยสำหรับวิ่งถนนนะครับ มันไม่มีแอร์
อ๋อ
มันมันไม่มีอะไรเลย
อา
มีแต่โครงสร้างรถแข่ง
อา
เกียร์รถแข่งอะครับ
อา ครับ
ครับ
ก็นะครับ เป็นความรู้นะครับสำหรับ
ครับผม
เอ่อ ในการแข่งในการจัด
ใช่ครับ
อ่า แบบสมัครเล่น
ใช่ครับ
นะครับ สำหรับใครที่สนใจ
ใช่ครับ
นะ ก็สมัครมาทางได้
ก็ปลอดภัยสำหรับคนรักรักการแข่งขันรักความเร็ว
อา
ก็ดีกว่าไปไปแข่งขันกันนอกระบบ ซึ่งจะมีความอันตรายค่อนข้างสูง
ใช่ อา
ในสนามก็จะมีเรื่องของ safety first เป็นอันดับแรกๆ
ใช่
อ่าตั้งแต่เรื่องอุปกรณ์การใช้ทุกอย่างซึ่งปลอดภัยครับ
อา
ครับผม
ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เทพมากครับที่มาให้ความรู้เราครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
เอาละครับและนั่นคือความสนุกสนานนะครับของกิจกรรม Lamborghini Super Trofeo Asia สอ พันยี่สิบสาม สนามแรกนะครับที่เซปัง International Circuit ประเทศมาเลเซียครับ หลังจากที่งานเสร็จนะครับเราก็ได้พักผ่อนครับในโรงแรม W Hotel ครับที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆครับสามารถมองเห็นตึกแฝดได้เลยครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมป๋าแมนต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ